และมื้อนี้แกงหมักโต้นใส่ปลาดุกนี่แหละที่เฮายก่ได้แล้วโอ้โห
แม น อาหารบ้านๆแต่ก็แซ่บเลยค่ะ บักโตนกระหั่นเรียบร้อยแล้วจ้า
เอา โอ้แม่นยังล่ะคุณแม่เนี่ยหมักโต้นบ่
บักโตน
อือหือ
จ้ะ เดี๋ยวหาเครื่องปรุงก่อนจ้ะหาตะไคร้ก่อน
ตะไคร้ผักอีตู เนาะ พริกเผือกเขาก็มีครบเบิดอยู่ในสวนเฮานี่แหละครับผมนี่ นี่หากินง่ายๆ ตามสไตล์พอเพียงของเฮานี่แหละครับผม เอิ้น
โอ้ยหอม ไปส่วนขิงซื้อของหอมผักอีตูก็ได้มันสดเนาะ
ตัดปั๊บมันหอมปั๊บเลยเนาะ
แม่น
เอาแหละครับผมปลาเฮาก็คั่วเรียบร้อยแล้วคุณแม่เนาะ
จ้ะตำพริก
อือหื
ตำตะไคร้ใส่กัน
อ
ใส่ใบมะกรูดจักหน้อย นี่ละ
อืม
แนวผ้าหอม
น้ำก็เดือดเรียบร้อย เอาเติมเกลือไป พริกลงไป เดือดก็ใส่ปลาลงไปเลยปิดฝาไว้จักหน่อยกันครับผม เอาละครับน้ำเดือด เอาปลาใส่แล้วบักโตนใส่บาดนะ
อ่า ตูนใส่ก่อน
ภาษาภาคกลางเอิ้น ฟักว่าซั่น
<laughs> ปรุงเครื่องไปพร้อมจ้ะ
ปรุงเลยครับผม
ปรุงเล
โอ้
ย
คุณแม่คือ
อ้าวใส่หน่อยมันก็แซ่บหน่อยเนาะ
นัวคักแท้
<laughs> ใส่หน่อยแซ่บหน่อย
อืมนี่ขาดบ่ได้คือ
เกลือใส่ไปแล้ว
น้ำปลาร้าบ้านเฮานี่แหละน้ำปลาแดกบ้านเฮานี่ล่ะ
อืม ใส่สองอย่างก็พอ
ฮะ โอ
ไปเก็บลูกโดดกับ
้ย
ใบมะกรูดมาเพิ่มความหอมจ้ะ
ปวดเป็นจะได้คุณแม่โอ้โห้
โอ ย
เดือดปุ๊บปุ๊บปุ๊บเลย
สุกเรียบร้อยแล้ว
คุณแม่ โอ้โหผักอีตูเก็บมาใหม่ๆหอม
อื มผักอีตูใส่ก่อนบัดนี้ ซีมซะตัว ซีมแตะนาวก็นัวแล้ว
เอาความนัวของน้ำครับพ่อ เป็นได้คุณแม่
โอ้แซ่บคัก มันนัวน้ำปลาแดก
โอ้โห
ไปหาหมองกินเท่า
สวัสดีครับผม
สวัสดีจ้า
เอาละครับผมมาบ้านสวนคือเก่าแล้วครับผม
จ้า พ้อกันคือเก่ามื้อนี้
อ่า ครับผม
อาหารบ้านๆ
แซ่บๆนัวๆมื้อนี้
แกงปลาดุกใส่บักโตน
ใส่ฝัก
อะฟักบ่
อืม
ฟักอยู่บ้านยายนงเอิ้นบักโต้นจ้ะ
อันนั้นแม่นครับผมตำแจ่วพริกสด
<laughs> จ้ะ
เออกินแบบบ้านๆครับผมแซ่บๆนัวๆอยู่บ้านสวนครับผม
มื้อนี้อาหารง่ายๆแจ่วกับยายนงก็เฮ็ดง่ายๆตำแล้วคนโตเละๆแม่น
ถือว่า แต่ว่าอืม หากินยากอยู่เดะ อืมอิหยังยากเบิดล่ะครับสำหรับการอยู่การกินคัน
<laughs> ซั่วสิแล้วข้าวแม่นบ่
คันบ่มีแฮ่งยาก
แม่นอืม
<laughs> ดังนั้นมีอยู่มีกินก็ถือว่าดีใจแล้วครับผมถือว่าโชคดีสำหรับชีวิตคนเราอะมามากินนำกันครับผมมามามา
มาจ้ะมา ซีหมกโตน
ดูดูโอ้โหปลาก็
คันว่าบักโตนเข้าใจโลด <laughs> บ้านเราเนาะ
ปลาก็มาสดๆ
มันหอมมันหอมผักอีตู่เนาะปะเนาะ
อืม อื้อฮือ
อืม โอ้
คล่องคอ
หวานดี
อืม
อืมจ้ำแจ่ว
เนี่ยกินแบบบ้านเราของแท้
มื้อนี้ผักบ่ได้เก็บหลาย
อืมบ่เก็บหลายดอกเพราะว่า
มันเป็นอาหารแกง <chuckles>
อืม มันต้องกินแบบนี้ มันสไตล์การกินมันเป็นแบบนี้ กินคือเราไปดำนาตกกล้าขึ้นมาใหม่ใหม่นะ
อืม
อืมมีมีมีหน่อยหน่อยมันแซ่บเดะมันบ่ได้เลือก
ดำนาได้กินอ้อนฮวกน้อยแฮ่งแซ่บเด้อ
อืมแม่น
ฮวกบักน้ำ <laughs> ยามสิขึ้นจากงานนายายนงมิไป ลองบาดเดียวเท่านั้นเด้ฮวก อืม
อืม
ส่ำนี้ก็มีแรง
อืม
แซ่บบ่
แกงบักตูนนี่ใส่ไก่บ้านก็แซ่บใส่ปลาดุกก็แซ่บเนี่ย อืม
เนื้อบักโตนมันหวาน
มันหวานแม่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 น
อืม อืม โอ้ ถ้าเรื่องหาอยู่หากินยายนงถนัด <chuckles>
ถนัดแบบบ้านบ้านเราเนาะ
อืม
มันแบบหาอยู่หากินตามห้างเดะ เอาตามวิถีแบบบ้านเรานี่นะ
นับไปตะกบตะเขียดไปละ <chuckles> ตะฮวกไปละ
อืม
<chuckles>
สมัยแต่กี้มีบักโตนที่แม่แกงใส่ปลาแดกซื่อซื่อเดะ
แซ่บหลาย
มาคือว่านัวคัก
อืมปลาแดกสมัยก่อน
อืม
ปลาแดกตวงอีกต่างหากเนี่ย
บ่มีปลาใครดอก
แม่นแท้แกงอันหน่อไม้ใส่ปลาแดกตวงนี่โอ้ยว่ามันสุดยอดอยู่หั่น
อีกอย่างหนึ่งเขาเอิ้นปลาแดกโหน่ง
<laughs> อ่าปลาแดกตวงปลาแดกโหน่งอันเดียวกัน
อา อา อันเดียวกัน แต่ทางหนึ่งเขา
แม่น
บางพื้นที่เขาเอิ้นหน่วง
บ่
ทางไทญ้อก็เอิ้นปลาแดกโหน่ง
เพิ่นสิเก็บไปได้ใส่แกงหน่อไม้โดยตรงเลยเดะ <laughs> อืม
มันเหม็นแรงอะนะ <chuckles>
<laughs>
คือเขาว่า โหน่งก็เน่าหั้นล่ะ <chuckles> มันเหม็น เปิดปั๊บนี่ พู้นแหล้ว สามบ้านสี่บ้านนั่นมันได้ยิน
ปลากระดูกคันได้แข็งยำกินมันได้หมดเลย
อืม
<coughs> ขอโทษขออภัย <coughs> สมัครน้ำแกง <laughs> อันเด็กคืนอะไรลงคอหรอแซ่บหลายอยู่
หน้าฝนจั่งซี้ปลาปูก็หากินง่าย
<laughs>
บ่ว่าอยู่ทางภาคใด
<coughs> เผลอๆมื้อแลงยายนงสิอยู่ใต้เขียดตะกันนี่ <coughs> ปลามันยังอ่อนอยู่ยำกินได้ทั้งกระดูกเลย
อยู่ในกรุงเทพก็ได้ก็ส่วนมากก็เป็นปลาเลี้ยงแหล้วครับผม แต่คัน คันอยู่บ้านเราก็ปลาใส่เบ็ดเนาะ
แม่น
ตามป่าเขา โอ้ย หรือปลาขอนจั่งซี้ โอ้ย ม่วนได้เดะ สมัยแต่กี้
เขาเพิ่นกำลังแตกตัวยายนงไปใส่เบ็ดกบโอ้ยเจ้าของนาเพิ่นไล่ว่าซั่น
อา
<laughs> เพิ่นทำท่าไล่ซื่อๆนะเพิ่นฮู้ว่าเป็นลูกเป็นหลานอยู่
มา
<laughs> แล่นว่าซั่น
เพิ่นก็ไล่อีหลีนั่นแหล้ว
<laughs> แล่นจนแล่นจนตกกันแท้ยายนง
นาไผนามันเนาะ เจ้าก็ดาย
อืม
เพิ่น เพิ่นบ่ปืนยิงเอาพู้นแหล้วตั่ว
หน้าแดนกันกบหลายเลย
อืม
อืม
ของเจ้าของกินเบิดแล้ว โอ้ว่า
<laughs> ของเจ้าของใส่เบ็ดกินมาแล้ว
อืม
<coughs>
นะ
อืม
กินจั่งซี้ก็แซ่บครับผมจริงจริงแล้วบ่ได้ยากในการอยู่การกินน่ะ
ครับ
แซ่บ ลองไปเฮ็ดเบิ่งแล้วตำพริกสดอะ
ผักอีตู่ยายนงก็ถิ่มใส่เป็นยอด
อืม แซ่บ มันน่าสิเป็นความเคยชินของนายฮ้อยกับยายนง อือ เราเกิดมาบนพื้นฐานแห่งการอยู่การกินแบบนี้ อือ มันก็เลย ถึงบ่มีมากมายก็ถือว่าประสบความสำเร็จในการอยู่การกินอะนะ มีความสุขในการกิน
มุดขี้ตมมาพ้อกันเนาะเราเนาะ
อืม แม่น
<laughs> ถ้าว่าดินแก่นมันก็สิมุดยากอยู่ เป็นมุดขี้ตมเถาะ
คน คนทางอื่นอาจสิว่า โอ้ จั่งซี้เจ้าก็แล้วเนาะ ยอมรับอยู่ครับว่า ว่าแล้วอยู่
แซ่บพร้อมแหม
แซ่บพร้อม
เพิ่นพาไปกินอาหารอยู่ห้างบ่แล้วเดะกลับมาฮอดยายนงก็ได้มาตำบักหุ่งกินคือเก่ามันบ่ลึง
กินได้อยู่ดอกครับผม แต่ว่า
มันบ่แล้ว
กินแบบถาวรก็สิยากอยู่
ใส่เถอะเป็นตอนเป็นตอนเลยปลา
อืม น้ำเพิ่นนัวนัวเลย
แม่น
น้ำต้น นัวน้ำปลาแดกเลย
ผู้เฒ่าเพิ่นบอกว่าคันแกงบักโตนอย่าลืมน้ำปลาแดก
อืม
กับเกลือ
บ้านเรามันสิมี เขาเอิ้นกะซ้อน
หือ
เอาปลาแดกตอนใส่วางเทิงหม้อ
อืม
กรองเอาแต่ เอาใส่เป็นตัวเลย แต่กรองเอาแต่น้ำมัน วะ
อืม
เข้าท่า เข้าท่า บักโตนเห็นอยู่ไสก็เอามาเฮ็ดกินแซ่บ
แต่ก่อนนี่หลานก็เลี้ยงไก่เนาะอยากกินแกงไก่ใส่บักโตนนี่โอ๊ย
อืม
ง่ายๆอืม
ไก่ต้องไก่บ้านเดะ แซ่บ คันไก่เลี้ยงก็ต้องเป็นไก่ เขาเอิ้นไก่เหนียว ไก่เฒ่านำอีก
น่ะยิ่งแซ่บ
แซ่บ
ต้มโดนๆ
แม่น ปลานี่เป็นปลาดุกจั่งซี้ล่ะ ปลา เราจะเอาปลาแก่ เอาปลาตัวพอประมาณกึ่งกลาง
ส่ำนี้ล่ะ
อืม
ก้างอ่อนดูกอ่อน
อืม
อืมโอ้มื้อนี้แกงปลากะละมังขอนเลย อืมแซ่บหลาย
หาง่ายง่ายแต่ว่าถือว่าสุดยอดครับผม แซ่บ
อืมผักอีตู่
ลองเฮ็ดกินลองเบิ่งครับผม ง่ายง่ายมีของในตู้เย็น มีปลา มีบักโตนซื้อมาจากตลาดจักเปียงหนึ่งเนาะ มาเฮ็ดกินครับผม มาลองเปลี่ยนอาหารจากที่เราเคยกินแล้วมากินแบบพืชพืชลองเบิ่ง
อันนี้บักต้นแก่ยายนงก็ฟานหว่านไว้ข้างๆคลองเนี่ย <laughs> ข้างบ่อปลาอีกบ่โดนก็ได้มีการเก็บยอดบักต้น
หรือ หรือฟักนั่นเองครับผม
ใส่หน่อไม้อีกเลย
ฟัก
<laughs>
พืชอีกแบบหนึ่งที่สามารถเฮ็ดได้หลากหลายทั้งของหวานของคาว อ่า
แซ่บบ่วางช้อนเลยมื้อนี้
มันกินข้าวแซ่บอยู่แล้วเนาะ
ใจเย็นเด้อนายฮ้อยกินข้าวแซ่บนี่
เอาโลด เอาละครับผมสำหรับคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์คือเก่าแล้วครับอย่าถิ่มอย่าปากันเด้อสำหรับคนที่ติดตามกันอยู่ก็เบิ่งให้กำลังใจกันคอมเมนต์เข้ามาครับผม
อืม
ยอมรับคำติชมทุกท่านครับที่คอมเมนต์เข้ามาครับผม
อืม
บ่ว่ากันครับ อยู่อ่าในลักษณะของให้เกียรติ กันและกันเนาะ
จ้า
อืมครับผม อ่าสำหรับ
อันนี้ก็ตามภาษาสองเฒ่าเนาะ
ครับผม
ผู้เฒ่า
สำหรับคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้เนาะครับผมอยู่ดีมีแฮงทุกคนครับผม
ฝากพี่ฝากน้องคือเก่าจ้า จ้า
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า